น้ำแดงฝั่งนี้เจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนในนามว่าเทพสิริมงคลครับดูดิว่าสิริมงคลรอไปผายเปิดไปผายแบบนี้ไอ้คู่นี้เอากันจริงแล้วไม่รู้ว่าโกรธกันมาไม่รู้ว่าโกรธกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเพราะว่าผายกันแบบนี้เอาจริงแน่นอนเพราะว่าเทพสิริมงคลเทพสิริมงคลร่องน้ำน้ำเงินสายท้ายนั้นเปิดไม่ยั้งแล้วเปิดไม่ยั้งแต่แต่ว่าร่องน้ำแดงเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองเริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายจะผายดีจะผายดีแต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
ไม่แน่เขาบอกว่าเรือทั้งสองลำนะครับผายแบบนี้หลายคนคิดว่าไม่เอาแล้วบ้างแต่หารู้ว่าเขาผายจริงๆนะครับแต่ก็หาร่องน้ำอยู่บอกกันตรงๆหาร่องน้ำอยู่ได้ร่องน้ำแล้วพอได้ร่องน้ำแล้วเขาก็ใส่เต็มที่ครับหัวผายจะเปิดหัวผายจะเปิดโดยเฉพาะเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองตั้งลำแล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองตั้งลำแล้วเทพสิริมงคลเทพสิริมงคลตั้งลำก่อนตั้งลำก่อนแล้วจอยหัวเรือโอยหัวเรือมาจากต้นยางสองต้นแล้วก็ใส่เต็มที่ใส่เต็มที่จะพูดจะพูดหนีมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าเจ้าแม่ตะเคียนทองร่องน้ำแดงจะหนีออกหรือไม่ออกอย่างไรเทพีมงคลร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินขยับขยกโกกมาเต็มที่แล้วเอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาละวะเจ้าแม่ตะเคียนทองจะหนีหรือไม่ได้หนีได้หรือไม่ได้อัดมาเต็มที่แล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองโยกหนีโยกหนีหนีเข้ามาเทพีมงคลไล่บี้จี้มาแล้วเว้ย
แล้วร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายดูดิว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปพ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ใส่กันหรือยังในเมื่อเทพสิริมงคลจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองสตึกอินเตอร์เน็ตเริ่มตะกุยตะกายไล่ตะคุบแล้วไล่ตะคุบแล้วดูดิว่าเทพสิริมงคลมงคลตะเคียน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 
เพียน
เข้าเส้นชัย
เอาละเว้ย
ผลร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ตะเคียนทองสตึกอินเทอร์เน็ตเป็นฝ่ายชนะ
ใจสีสตึกครับ กับเจ้าแม่ประดูทอง ประดูทองรอแล้ว
เพราะบอกเจ้าแม่ประดูทองฝากท่านนายกอ๋องดูแลนายกจิ๊บให้ผมหน่อย เดี๋ยวโดดน้ำ
ชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีโดยการนำทีมของเรือเอก
มาแล้ว
มาแล้วดูสิว่าเรือดังเรือดีในน้ำสีสตึกเรือเจ้าภาพล่องน้ำแดงใส่เสื้อสีเขียวดูที่ว่าเขียวนี้จะเป็นเขียวพระอินทร์หรือไม่ในเมื่อเจอกับฉลามลายกองทัพเรือในน้ำว่าเจ้าแม่เจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือเริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายลายกอดขอแล้วดูที่ว่ากอดได้กอดได้จะแสงได้ไม่ได้แต่เมื่อสีสตึก หนีแล้ว
เอาละครับสีสตึกสีสตึกซุปเปอร์จิ๊บสีสตึกซุปเปอร์จิ๊บยังหนีอยู่ยังหนีอยู่ประดูไล่ตามกันมาประดูไล่ตามกันมาฉลามลายแห่งเมืองชลฉลามลายแห่งเมืองชลไล่ตามกันมาดูไม่โดนสีสตึกยอมไม่โดนสีสตึกยอมไม่ยอมในบอลซุปเปอร์จิ๊บซุปเปอร์จิ๊บสั่งการแล้วว่าสีสตึกสู้หน่อยสีสตึกสู้หน่อยว่าแล้วประดูประดูกันแถลลำประดูแถลลำแถลลำไล่เข้าประกบไล่เข้าประกบไล่เข้าประกบไล่ประกบสีสตึกแล้วประดูจะตั้งลำแล้วประดูจะตั้งลำแล้วประดูตั้งลำได้ก็มารอดแล้วเว้ย
เอาโอ้ยเจ้าแม่ประดูทองตั้งลำได้แล้วสีสตึกตั้งลำไล่บี้จี้เข้ามาแล้วร่องน้ำแดงสีสตึกอัดบี้จี้เข้ามาเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองพยกโยกนี้หนีออกหนีไม่ออกเจ้าแม่ประดูทองตั้งหัวเรือเทเล็กน้อยอัดมาเต็มที่แล้วสีสตึกโยกเต็มที่สีสตึกจะโยกหนีแล้วเจ้าแม่ประดูทองไม่ยอมแล้วผู้พันประชุนไม่ยอมซุปเปอร์จิ๊บเข้ามายอมด้วยกันอัดมาเต็มที่แล้วสีสตึกอัดมาเต็มที่แล้ว
ว่าแล้วร้อยเมตรสุดท้ายร้อยยี่สิบเมตรสุดท้ายขายดีขายโยขายหมดขายไปพ่อแม่มาเท่าไหร่ใส่กันไม่ยั้งแล้วในเมื่อสีสตึงผายหน้าบ้านตัวเองบอกว่าไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วแต่แม่ประดูทองจะหนีรอดหรือจะไม่รอดดูที่ว่าห้าสิบเมตรสุดท้ายปาโดปาโดสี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 โดเข้า
เส้นไทย
ให้ ทันหรือไม่ทัน
ทัน
ฟังผลครับฟังผล นายกจิ๊บอยู่ไหน ผู้กองโบอยู่ไหน
ครับผลการตัดสิน ผลการตัดสินครับร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่ประดูทองเป็นฝ่ายชนะเจ้าแม่ประดูทองเป็นฝ่ายชนะครับผม
โอ้ สิบเอ็ด ไม้กอห้าสิบห้าฝีพายน่าจะน้ำเงินเจ้าขุนเนนครับ สองสอนพรายวาด วีทีสปอร์ตครับหงนคร
จ้า
นะครับเตรียมความพร้อมนะครับขอบพระคุณครับกำลังจะ
นะครับก็เลิศ
ก็ขออนุญาต แจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบยาวใหญ่ห้าสิบห้าฝีพายหรือที่นี่เรียกว่าไม้กอเนี่ยมีเจ็ดลำแข่งแบบพบกันบทไม่กลับสายน้ำ นำคะแนนที่หนึ่งถึงสี่เข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศสี่กับห้าห้ากับหกอยาก
ถามนะ
อดอยากปากเป็นมัน
ปากเป็นมัน ครับ
ออกออก
ออกออกออก
มาแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูกันที่ว่าเรือดังเรือดีจากนครปฐมครับล่องน้ำน้ำเงินครับในนามพระเจ้าขุนเนนครับเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนเมืองปทุมธานีครับหรือว่าวันที่วันที่ยี่วันที่ห้าครับที่ห้าที่ปทุมธานีจะจัดการแข่งขันที่หน้าหลักศาลากลางหลังเก่าครับโดยท่านพันอ่อพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างจะผิดได้ แล้ว
เอาละครับเอาละครับอย่าจำผิดนะเว้ยอย่าจำผิดนะเว้ยเอาละครับตอนนี้ทั้งคู่นั้นใส่กันมาแล้วครับใส่กันมาเจ้าคุณแนนวันนี้เป็นไงครับเจ้าคุณแนนช่วงบ่ายดีขึ้นมานะเว้ยว่าตอนนี้ใส่เต็มที่ใส่เต็มที่น้ำกระจายมาแล้วน้ำกระจายมาแล้วดูสิครับว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมทำยังไงในเมื่อเจ้าคุณแนนเจ้าคุณแนนฮึดสู้แล้วเจ้าคุณแนนฮึดสู้แล้วเอาละเว้ยไม่แน่นะครับไม่แน่แล้วพระเจ้าคุณแนนนั้นฮึดสู้อย่างนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้สิงห์ปทุมอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทน้ำตาอาจจะตกได้
น้ำตาอาจจะตกในสิงห์ปทุมร่องน้ำน้ำเงินตั้งหัวดวงแล้วเอาเปแล้วนะแล้วเปแล้วนะสิงห์ปทุมเปแล้วนะขึ้นต้นยางไหมขึ้นต้นยางหรือเปล่าเอาขยับกันมาแล้วขยับกันมาคุณเนนเดี๋ยวคุณเนนอัดกันมาแล้วคุณเนนขึ้นต้นยางไปสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมอัดเต็มที่สิงห์ปทุมอัดเต็มที่ดีดีเห็นเห็นเห็นดีแล้วจะดีให้ออกหรือไม่ออก
ว่าแล้วดูที่ว่าหนีออกไม่ออกไม่รู้เพราะว่าเราตกใจกับสีสตึกผายแพ้ได้รางวัลสองพันแต่ผายชนะจากขนาดไหนแต่ดูที่ว่าเที่ยวนี้สิงห์ปทุมเริ่มตะกุยตะกายผายหนีแล้วเจ้าคุณเดินเจ้าคุณเดินไล่บทไล่บีไล่ขยี้ไล่กอดขอดูด้วยว่ากอดได้กอดได้จะแซงได้ไม่ได้ไหนเมื่อสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมยอมไม่ยอมยอมไม่ถอยไม่แท้เริ่มตะกุยตะกายผายแรงแซงดี เข้า
เข้า
เส้น
เส้น
ชัยอะ ครับผลการตัดสินล่องน้ำแดงครับล่องน้ำแดงครับสิงห์ปทุมเป็นฝ่ายชนะ
กรรมการตัดสิน
สีสตึกพายแพ้ได้รางวัลสองพัน
ถ้าชนะล่ะ
ถ้าชนะ ก็คิดเอาเถอะ
เออน่าจะเป็นสิบเท่า
ใช่
เพราะฉะนั้นฝากสีสตึกเอาตะเที่ยวเว้ย
มันแพ้ก็ได้สองพันต้องพายแพ้ทุกที
ได้แน่นะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันเรือในเที่ยวที่ สามสิบสอง ห้าสิบห้า ฝีพายร่องน้ำแดงสอนพายวาดวีทีสปอร์ตจากบึงกาฬ น้ำเงินหงส์นครจากนครสวรรค์ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทห้างร้าน ในอำเภอสตึกที่ช่วยในจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเทศบาลตำบลสตึกนะครับ เมื่อเช้าพิธี อัญเชิญ ขบวนเทิดพระเกียรติ นะครับก็จัดได้ยิ่งใหญ่ มีพี่น้องพ่อค้าประชาชนร่วมกิจกรรมกันมากมายขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย นะครับที่ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ หลายๆท่านในวันนี้ ก็มาชื่นชม มาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆนะครับก็ขอขอบคุณ ไว้ในโอกาสนี้นะครับวันนี้เจ็ดสิบสามเที่ยวเราเพิ่งมาถึง ส สามสิบสอง นะครับสามสิบสองเที่ยว นะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับจะไปเรื่อยๆฝากไปยังเรือทุกลำ ให้นำฝีพายไปที่ ต้นทุนจุดปล่อยนะครับ
ธงลงนี้ครับ
พี่เนลืมมาธงลงว่า
แกยังไม่สนใจ
คุยทางโน้นอยู่
ครับ
พี่สนิทเจียเจอครับ เอาธงโอ้ แกไม่ได้ฟังเราเลย
พี่ออส
ครับ
ไปดูท่านผู้ชมที่บริเวณคุ้งน้ำ หน้าศาลเจ้าพ่อวังกรูด
ครับ
ท่านผู้ชมไปอออยู่ตรงนั้นกันเยอะ นะครับเพราะอะไรครับ
รอ
ธงลงเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย มันวังน้ำวน
อ๋อ
เป็นวังน้ำวน แล้วก็จะไปดูนายท้ายแต่ละลำว่าใช้เทคนิคอะไร
ครับผม
แอบตรงไหน
ครับ
สไลด์ดิ่งพายตรงไหน
อ๋อ
ไปดูบรรยากาศนะครับว่า
ไปแข่ง
แต่ละลำวางแผนกันยังไง
นี่มีเด็กๆเยาวชนนะครับไปอยู่ตรงนั้นรอลุ้นว่าเขางัดท้ายอย่างไร
อ่า
เออเนี่ยเขาศึกษากำลังศึกษาอยู่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ขยับเลยดูนะร่มใบนั้นก็ยังอยู่ร่มคันนั้นก็ยังอยู่ร่มเดิมๆนะ
ครับ ครับ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
โอ้
สุดยอด
วันนี้ในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันท่านวีรวิทย์ธีรยศพัฒน์นายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารท่านสมาชิกเทศบาลตำบลสตึก ต้องขอขอบพระคุณผู้มีส่วนสนับสนุนมาเป็นกำลังใจนะครับ ขอเสียงตบมือให้ทีมสิงห์ปทุมหน่อยครับ
สิงห์ปทุมนะครับ
จับภาพให้เห็นบรรยากาศภาพทั่วๆไปเนาะ
ดู
ท่านผู้ชมก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิม วันนี้ยังอยู่ในรอบแรกแล้วก็รอบรอง
อืม
ก็จะอาจอาจจะมีให้เห็นอยู่บ้างกลางสี่สิบฝีพายมีอยู่เก้าลำ เรือโลหะนะครับก็มีอยู่สิบเอ็ดลำนะครับสิบเอ็ดลำ ท่านนายกจิ๊บขนาดแพ้ให้ สองพัน
ครับผม
ถ้าชนะ
ให้ลำละสองแสนให้เที่ยวละสองแสน
อาจจะเอออาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้
อืม
เดี๋ยวจะเจอก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยนึงมั้งอ่ะ
อ่า ยังไม่ได้ทานข้าว
พวกเราไม่ต้องห่วงครับ
อ่ะ ครับ
เพราะว่าแม่ค้าเขากลับบ้านแล้ว
อ๋อก็ถือว่าโชคดีครับ
โชคดีครับที่ไม่ได้มาให้เรากิน
<laughs> อย่าว่าแต่ก๋วยเตี๋ยวนะแป๊บซี่ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ขอบคุณ บริษัทเป๊ปซี่
ไม่ขอบคุณแล้วก็ยังยังยังไม่ได้กินเลย
อ่ะจะขอบคุณอีก
น้องๆ
เออขอบคุณขอบคุณ
เออ
ทีมผู้บรรยายอยากจะดูตัวอย่างเครื่องดื่มเป๊ปซี่
เออจะว่า
เออ
ใช่
จะดูแล้วจะ
ผมไม่ดู
ดื่ม ดื่มแล้วจะคล่องคอไหม
ผมขอดื่มว่าจะต้อง
จะดูแล้วก็จะทดสอบ
ทดสอบ
น้องๆจากเป๊ปซี่
คำว่าดี
ครับ
ทีม
ที่สุด
ทีมผู้บรรยาย
อืม
ทีมผู้ตัดสิน
เออ
นะครับทีมวิทยุสื่อสาร
ครับ
ทีมศูนย์ปฏิบัติการแข่งขัน
ครับ
ทีมผู้ คิด
บุรี
คิดถึงแป๊บซี่
ครับก็ ท่านผู้ชมครับเสาร์อาทิตย์หน้าวันที่ สิบสอง สิบสาม ครับ พบกันที่เทศกาลเที่ยวพิมายครับแข่งเรือยาวครับ
จ้า
นะวันนั้นจะมีเรือห้าสิบห้า
จ้า
ครับ
แปดลำสี่สิบแปดลำแล้วก็เรือท้องถิ่นสามสิบใบพาย
เรือท้องถิ่น
ครับ
สี่สิบใบพายและ
สี่สิบใบพาย
ครับผม
ยี่สิบ
ยี่สิบใบพาย
ใบพาย
ครับขอ
ครับก็ไปพบกันที่นั่น
โปรโมเตอร์โปรโมเตอร์ใจดีณรงค์ดวงทอง
ขอ
ครับพร้อม
ขอให้
แล้วก็ ยอดโปรโมเตอร์คนรุ่นใหม่เพชร
ครับแล้วก็หลังจากวันที่
ดวงทอง
สิบสอง สิบสาม
ครับผม
ก็ไปพบกันที่อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ครับวัดช่องลมครับ
นะ วัดช่องลมครับวันนั้นจัดโดยเทศบาลเมืองสิงห์บุรีครับวันที่
ครับ
สิบเก้า ยี่สิบ ครับ
จะได้ไปไหมเนี่ย
และหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
จ้า
ที่พระรามแปด ครับแล้วหลังจากพระรามแปดวันที่สี่ที่ห้าหน้าศาลากลางหลังเก่าจังหวัดปทุมธานี
ปทุมธานีจัดโดย
โดยพลตำรวจโท
ครับ
คำลนวิทย์ทูปกระจ่าง
คำลนวิทย์ทูปกระจ่างครับ
เอาละ